เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบกับเอเลี่ยนประหลาดมันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับแปลกซึ่งจนเกินคาดกับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาด
เบนเทน วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็นการ์ดนะครับ เป็นการ์ดเกมนะผมไป7-Eleven มา วันนี้ไปดูวาเลเรียนมาโหสนุกมากนะครับ แล้วก็แวะเซเว่นก็เจอ เป็นเบนเทนการ์ดเกมนะฮะ เป็น 001 นะเป็น SDO1 เป็น SDO2 มีออกมา 2 ชุด นะครับ ราคากล่องละ 79 บาทนะ ก็ตกใจว่าทำไมแพงอย่างวะ นะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันมีอะไรบ้าง นะในกล่องที่ 1 ก่อนนะครับ กล่องที่ 1 นะเบนเทน Cartoon Network Original Mastery การ์ดเกมนะฮะ เป็นของเวอร์ชั่น ล่าสุดนี้นะ 2017 Reboot นะฮะ Cartoon Network นะครับเบนเทน 1กล่องบรรจุการ์ด 32 ใบนะ การ์ดโฮโลแกรม 2 การ์ดธรรมดา 30 มีสายด่วน Facebook com Kidz and Kitz นะไปติดตามกันได้ นะครับ ชื่อสินค้าเบนเทนการ์ดเกม คละแบบ ประเภทสินค้านะครับ ผลิตภัณฑ์ของเล่นนะครับ ใช้เล่นใช้สะสม ประกอบเสริมทักษะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับเด็ก 3 ขวบขึ้นไปของเล่น ไม่ควรนำเข้าปากนะครับ ใครจะกินการ์ดวะเนี่ยผลิตโดย ไพบูลย์ ไทยยูเนียนนะครับ กราฟิกจำกัดนะครับเท่านี้นะมก นะ เปิดละ กล่องนี้ข้างหลังก็เหมือนกันนะไม่พูดละ เปิดทีเดียวดูดีกว่ามีสวยไหม นะครับ เห็นมีการ์ดเลเซอร์ด้วย เฮ้ย การ์ดโฮโลแกรมแหมการ์ดเลเซอร์ พูดซะแก่เลย การ์ดเลเซอร์สมัยโอเดงย่าดราก้อนบอลแซดนู่นแหละ แกมือใช้คัตเทปนะเราก็กรีดมันก่อน จะได้เปิดง่ายๆ โอเค มาดูดิการ์ดโฮโลแกรมว่าเป็นยังไงหน้าตา ก็มันเป็นการ์ดที่เอาไว้เล่นได้ด้วยนะครับ เป็นเล่นแบบ น่าจะคล้ายๆกับพวกการ์ดไฟแวนการ์ดหรือเปล่า นะเซียนการ์ดก็คอมเมนต์ได้นะผมไม่ได้เก็บพวกไม่ได้เล่นการ์ดไฟแวนการ์ดนะ ไม่เก็บการ์ดอยู่เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเน้นในพวกการ์ดซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกนั้นนะครับ กล่องที่ 1 นะ เป็นเทน กล่องที่ 2 นะบรรจุมาแบบนี้นะ เป็นหนึ่ง deck นะครับ แล้วก็ เป็นพลาสติกหุ้ม แหมหุ้มเลยนักหนาวเนี่ย โอเค เดี๋ยวแกะกัน ฉีกไปเลยนะผมคงไม่เอาหุ้มแล้วล่ะ เลือกหนึ่ง deck ใช่ไหมเป็น10ครับมีหุ้มอย่างนี้หนึ่งชั้นนะ ใช้การเป็นระเบียบ นะครับ2 32 ใบ สองชุดนี้ก็จะได้การทั้งหมด64 ใบนะครับ โอเค พลาสติก จับดูเนื้อกระดาษนี่โอเคนะ มาดูกันทีละ เด็ก ครับ ในชุดที่1นะครับ ผมขอดูให้ ออกมาเลยนะ ครับอันนี้น่าจะเป็นการ์ดโฮโลแกรมนะ Upgrade YY and Gray Matter นะครับ มีพลัง Strength Agility Interact Damage 53อะไรไปเล่นกันนะครับ เป็น 10 นะ เป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเหมือนกันหมดแหละ ครับไปดู 32 ใบ นี่เป็น Human Alien นะครับ เป็น Mac Gwen Upgrade นะข้างหลังเหมือนกันไม่ดูแล้วนะ นี่โฟอันนี้การ์ด2ใบโฮโลแกรมอันนี้การ์ดธรรมดา Four Arm Heat Blast Diamond Head นะครับ Four Arm Heat Blast นะ Heat Blast Four Arm นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะ เป็น 10 Diamond Head Upgrade Upgrade Overflow Gwen Tennyson Gwen Tennyson นะครับ Accelerate แล้วก็ Stingfire Gray Matter นะครับ แล้วก็ Cannonball นะ Accelerate แล้วก็ Overflow ครับ อันนี้เป็น Ben Tennyson Stingfire Gray Matter Diamond Head Gwen กับ Mac นะครับ Gwen กับปู่ Mac Stingfire ครับ Cannonball เบนกับเกวนนะฮะ แล้วก็ Accelerate เยอะ เป็นทินิสันนะครับ Heat Blast Accelerate นะครับ Mac นะ ปู่ Mac นะครับ YY Mac เทนิสัน นะครับ มันก็จะมีพลังนะ ความ strength นะ agility นะครับ แล้วก็ มีเลขอันนี้แหละ hand cost นะครับ โอเค อันนี้เป็น เบนเกวนแม็กซ์นะครับ แล้วก็นั้นมาอยู่หน้าสุดท้ายเลย คือกติกาการเล่นนะ เตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นขั้นตอนการเล่นเริ่มเกมเลยนะครับการตัดสินแพ้ชนะ นะเป็นลองใครอยากอ่านไปอ่านแล้วกัน
มองไม่เห็นตัวเล็ก
เห็นไหมครับ โอเคก็ไปไม่น่ายากอะนะ ครับ เอาเลือกชุดแล้วกัน ขอเก็บชุดนี้ก่อน ชุดหนึ่งนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมรู้แล้วว่าข้างหลังจะเป็นกติกาการเล่นนะเหมือนกัน นะครับเป็นเทนเตรียมพร้อมสำหรับเริ่มต้นเล่น8ขั้นตอนนะ ก็การตัดสินแพ้ชนะนะครับ ดูการ์ดกันดีกว่า การ์ดโฮโลแกรม Four Arm Cannonball แล้วก็ Heat Blast นะ นี่เป็น เบนเกวนแม็กซ์นะครับ Diamond Head นะแล้วก็ Grey Matter นะครับอันนี้เป็น Upgrade Heat Blast Accelerate Four Arm ไม่เห็นมีผู้ร้ายออกมาเลย Heat Blast นะครับ YY นะอันนี้เป็น Stinkfire YY Accelerate นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเกวนมีซ้ำๆด้วยนะ Max แล้วก็ไอ้รถนะรัสซักเก็ต นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเทนิสัน Max แม็กนะแล้วก็ Diamond Head Upgrade Overflow Four Arm นะฮะ แล้วก็ Max เทนิสันโอ้ผู้ร้ายมาแล้ว ซอมโบโซนะตัวตลก จากต่างดาวจาก เป็นเทนิสันนะครับ Cannonball นะครับ Grey Matter Four Arm นี่ ตัวร้ายตัวหนึ่งนะครับพ่อมด Hex นะ ก็ อันนี้เป็น Grey Matter กับ Stinkfire นะครับแล้วก็เบนกับ Max Overflow ข้างหลังมันก็เป็น 10เกวนกับ Upgrade นะครับ ก็นี้เป็น Hex กับ Samboso นะครับ ผู้ร้ายมี2 3ใบนะ Stinkfire นะครับ นี่เป็น Diamond Head นะ ก็ Cannon Bolt นะครับเกวนเทนิสันนะแล้วก็ นี่เป็นแคนนอนโบ นะครับดูแล้ว ผมว่ามีชุด3ออกมาอีกแน่นอน นะครับเพราะว่าอย่างตัวร้ายนี่เพิ่งมีแค่2ใบนี่ นะครับโอเคก็ นะตัดสินใจแล้วกันก็ใครชอบเป็นแฟนการ์ดหรือว่า ชื่นชอบเบนเทนก็ไปจัดนะกล่องละ79 บาท นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ